สวัสดีครับ สวัสดีกับเรา ในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีตอนเย็นๆครับ ตอนเย็นๆของอีกวัน ใกล้พบค่ำวันนี้ก็ จะพาแม่มูลไปอาบน้ำครับ วันนี้ไปนอนนู่นอ่างใหญ่ครับ วันนี้นอน ไม่ได้เอาออกไปข้างนอกครับ อยู่ที่บ้าน ก็ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาลงน้ำแล้ว เวลา5 โมงกว่าๆครับ5 โมงเย็น พบค่ำพอดี โอ้บักฮุงคือดกแท้ มะละกอคุณยายปลูกไว้ดกจัง ต้นเล็กๆแต่ว่าดกดก ผักสวนครัวช่วงนี้ปลูกไม่ได้ครับ ฝนตกทุกวันเลย ก็เลยยังปลูกไม่ได้ โยกทำไร เดี๋ยวพาไปอาบน้ำครับ เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำแป๊บครับผม ก็จะเดินยืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกายไปเรื่อยครับ โอ้ เอา <laughs> ถอย ตกใจหอดผากระแยง โอ้ <laughs> เดินผ่านทุกวันยังมาตกใจอยู่ เอ้ย <laughs> ตกใจผากระแยงติ ไป สั่นเถอะเนาะ เออยังเป็นโพลูเพลี่ถึงวันนี้ <laughs> สลูสลี ไปครับ เดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆ ต่างสายพันธุ์มิตรง่วเพราะช่วงนี้ น้องช้างไม่อยู่กัน ไป วันนี้ก็อากาศ แจ่มใสมากครับผม แต่ก็ครึมๆอยู่นะครับ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน พี่ตรงไปตรงไป ปีใส่ปีขวไปทางไหน มามามา เพ่เพ่เพ่ พี่นหนทางไหม จะแวะไปไหน ข้าไปอาบน้ำอยู่ไหม วันนี้ไปเหมาสระเลยครับไม่มีเพื่อนเลย อาบผู้เดียวแขนโหลด เพื่อนๆไม่อยู่บ้านแล้วก็เหมาไปเลยครับ โอ้ยบรรยากาศ ช่วงนี้ พบค่ำแล้ว ได้ยินเสียงแม่ครูพะโล้ไปเลยเลยว่าจำอ้าวเลย <laughs> ไป เฝ้าไปทางไหน ค่อยๆไปก็หอดดอก เดินตามบ่ท่านเลยครับ คนพิการ <laughs> ย่างมานำสร้าง ย่างมาท่านสร้าง โอ้ เสียงแม่โคอยู่ไกลยัง วันนี้เป็นโพโลเพเล่จะได้วู้ รีบไปไหน เพ่เพ่เพ่เลี้ยวพี่เออ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว คือสั่นๆ ไปลงไป หาอีหยัง ที่เคยอยู่ที่เคยนอน เพื่อนๆไม่มีก็เหมาเลยครับ อ่างส่วนตัว บักใหญ่เลย ไปลงไป ลงลง เฮ้ย ตะลุดลงเลย เอา ไป น้ำขึ้นเยอะมากครับช่วงนี้น้ำฝน เยอะ ไป ช่วงแรงๆนู้นอยู่ ใต้บ่อ ลงไปอาบ หิวบ่อน้ำลงไป เอาเต็มที่โดดเหมาละสะอำเข้ามัน ไม่มีใครมาแย่งเพราะว่าเพื่อนไม่อยู่บ้าน เหมาผู้เดียวโหลด สระอันกว้างใหญ่ไพศาล กินก่อนกินน้ำก่อน ถ้าลงไปนอนแบบนี้จะแบบ จะใช้ปากดูดกินเลย โอ้ ดูดกินเอา มาลง เริ่มลงสาวก่อนเริ่มลงนอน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 ลงนอนลง เอาลงก่อน เอาเมาไปเลยเฮ้านี่พายุดอก มาลง กินน้ำพระท่านอิ่มอยู่ครับ เพราะเมื่อเช้านี้ไม่ได้เอามาลงเพราะว่า ให้กินสายยางที่บ้านเลย ตอนเย็นถึงเอามานอนทีเดียวเลย ก็ไม่ไกลครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ <laughs> ก็เลยให้มานอนตอนเย็นครั้งเดียวเลยครับ ชมลงบัดนี้นอนเลย อิ่มยัง เอาลง เอา มันให้เย็นๆ ชำระร่างกายให้สะอาด ไม่ไผมาหยาดเลยมันนอนผู้เดียวหลุด หมดลง หมดหัวลงเลย จะได้เย็นๆ มาพอละมาขึ้นมา ครับเอาเย็นแล้วเย็นแล้วมาโอ้ยจะว่ากวักมือเรียกผู้ใด มา ไป ขึ้นมา ไป ขึ้นไหวบ่ เอา มันจะออกลูกแล้ววะนี่ <laughs> ดัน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  โอ้ลมฝนจะตกด้วย เอา เฮ้ มือ ไปหางัวไปหยาดเฟี้ยงงัวกินได้เลย มา เฮ้ น้ำก็ขึ้นเยอะครับน้ำฝายบ้านเรา ก็ฝากด้วยนะครับฝากแม่ๆนะครับฝากกดติดตามครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่มูลด้วยครับเด้อครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ